สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 29 เดือน 3 ปี 2025 ใครอยากได้เยอะสิ้นเดือน รออีกวันหนึ่ง2 วัน วันนี้ 29 แล้วก็พรุ่งนี้ 30 ก็แจกวันนี้กับพรุ่งนี้วันหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะเป็น 31 ก็จะแจกแบบเยอะนะสำหรับคนที่อยากได้เยอะ แต่ว่าจะเยอะเท่าไหร่ก็ค่อยมาลุ้นกันอีกที แต่ว่าก็เป็นร้อยอะส่วนการแจกปกติธรรมดาพี่ก็จะแจกใน rate ที่พี่สามารถแจกได้ทุกวัน ใครอยากได้เยอะก็สิ้นเดือนนะ <laughs> เหนื่อย วันนี้วันที่ 29 วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 22:05 น. ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 29 ในวันนี้คือคำนี้นะคะคำว่า ผัก ใครดูจบแล้วก็ดีใจด้วย ใครมาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ